สวัสดีครับวันนี้กับผม SA LEN กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ แล้วเราก็อยู่กันในซีรีส์ 3,000 บี้พี่ทำได้ EP ที่ 4 กันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับเพชร PVP กันนะครับ มาอาทิตย์นี้ผมก็จบที่ลีกเพชร 2 กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ผมก็ ยังไม่สามารถขึ้นเพชร 1 ได้สักทีนะก็ไม่เป็นไรเนาะจบเพชร 2 ก่อน โอเค ตอนนี้ ruby ผมก็เพิ่มมาที่ 1,310 ruby ตอนนี้ ruby ผมก็ใกล้จะครึ่งทางแล้วนะครับ ก็คือ 1,500 เนาะก็ มา เดี๋ยวเรามาเล่นPVP กันสักหน่อย ขนนกผมมัน 19 เพราะว่าเมื่อกี้ผมไปเล่น เขาเรียกว่าอะไรนะ หอคอยอนันต์ผมไปเล่นหอคอยอนันต์ไปจับกบม่วงกันมาเนาะเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวขอรีหาทีมสักนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวจะมาเล่น PVP กันเล็กน้อยแล้วกันเนาะ ผมใช้ทีมหนึ่ง ผมเพิ่งผ่านมา 4 EP เนาะ ก็ ruby เพิ่มมา 1,300 นะ มันก็มาจากการที่ผมเติมด้วยบ้างแหละเนาะ ก็เป็น แพ็กเกจรายเดือนอะ200 กว่าบาท ผมมองว่ามันคุ้มมากๆเลยนะ ถ้าใครที่สามารถแบบ เติมแพ็คตรงนั้นได้ ผมมองว่าก็ควรจะเติมไว้เนาะ โอเค แต่ว่าการเติม ruby ด้วยแบบ ด้วยตังค์อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรที่เป็น เติม ruby 999 เอ้ย 988 ruby แล้วเสีย 1,700 อ่ะ ผมมองว่ามันแพงไปนะ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ คือผมแนะนำให้เติมเป็นรายเดือนดีกว่าเนาะ มันได้แบบ โอ้โห มันได้คุ้มมากเลยนะ คือ1 ruby ถ้าเกิดเราเติมเป็นรายเดือนเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 50 สตางค์นะ ต่อ1 ruby เนาะ แต่ถ้าเราไปเติมแบบ เป็น ruby โดยตรงอ่ะ มันจะเสียอยู่ที่1 ruby ต่อกี่บาทอ่ะ ประมาณ 2 บาท ประมาณนั่นแหละ 2-3 บาท ประมาณนั้นอ่ะ คือมันแพงมากเลยนะ ruby เกมเนี้ย แพงแบบแพงมากๆอ่ะ ถ้าเทียบกับ ROV ผมมองว่าเกมนี้ ยังแพงกว่าเยอะเลยอ่ะ โอเค ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะแพ็กเกจรายเดือนอะเอ้ยรายเดือนอ่ะ ผมแนะนำให้เติมเนาะ แต่ถ้าเกิดใครที่ ไม่สามารถเติมได้ก็ไม่เป็นไรนะเป็นสายฟรีก็ยังเก่งได้อยู่เนาะ โอเค มา ตอนนี้ผมก็ จะชนะแล้ว มา ทีมนู้นมีฮิวามารีด้วยนะ คือฮิวามารีผมมองว่ามันติดดีมากๆเลยนะ คือบางทีอ่ะ ตัวตลกผมเนี่ยเป็นธาตุน้ำใช่ไหมมันเป็นธาตุไฟอ่ะ มันยังโดนลำน้ำเราเย้ายวนเลยนะ ผมมองว่ามันเก่งมากๆเลยนะฮิวามารีอ่ะ คือมัน skill แม่นแบบแม่นทุกธาตุอ่ะ จริงๆมันแม่นมาก ชินจังก็อีกตัวหนึ่งนะ คือ เมลิโอดัสผมเนี่ยเป็นธาตุไม้ใช่ไหม มันก็ยังยิงเข้าอยู่นะ แต่อาจจะยิงไม่ตายเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่ธาตุชนะไง อาจจะยิงแบบล้มอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่ายังแม่นใช่ไหม ผมมองว่า2ตัวเนี้ยมันเกรียนมากเลยนะ คือผมเสียดายมากอะไอดีหลักผมเปิดไม่ได้ไง โอ้โห คือเดือนนั้นผมทุ่มหมดตัวเลยนะ ถ้าเกิดมันไม่เก่งจริงผมไม่ทุ่มขนาดนั้นหรอก คือผมทุ่มจนแบบ โอ้โห มันไม่ให้จริงๆอะ มันออกยากด้วยแหละเนาะ แล้วก็ผมไปดูช่องบีบี้เรนเจอร์ใช่ไหมเขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> เขาก็เสียไป ruby เยอะเหมือนกันเนาะ ก็ถือว่าเดือน ที่แล้วนี่เป็นเดือนที่โอ้โห ชินจังกับฮิวามาริออกยากมากๆคือใครมีติดทีมนี่ถือว่าทีมคุณ ไปได้ไกลเลยนะครับทีมคุณจะเก่งอีกนานเลยแหละ คือมันดีมากๆไง คือดี skill ไม่พอดีเรื่อง combo ด้วยนะ skill ถือว่าดีแล้วแต่ combo ดีกว่าอีกโอ้โหคือไม่ต้องพูดอะคือเก่งมากๆอะสองตัวเนี้ย ผมว่ามันจะอยู่กับ meta ไปอีกยาวๆอะผมมองว่าแบบเป็นปีนู่นเลยนะ ก็เหมือนกับเมลิโอดัสคิงอะไรประมาณเนี้ยไทกะอะไรเงี้ยที่แบบเก่งยาวๆเนาะ แต่ผมก็ไม่การันตีนะเราก็ต้องมา รอลุ้นกันอีกทีว่าตัวเกมจะ nerf มันไหมหรือว่าจะ หาตัวอะไรมาแก้ทางได้ไหมอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมุติแบบเดือนหน้าใช่ไหมมี collabo แบบธาตุไม้โหดๆเลยแบบยิง999จุดชินจังก็อาจจะหลุดก็ได้นะใครจะไปรู้ใช่ไหม แล้วแบบ nerf ให้ การเพิ่มแร่ศัตรูมันลดลงแบบเปอร์เซ็นต์ติดน้อยลงอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้ ชินจังหลุด meta อะไรประมาณนั้นก็ได้เนาะมันก็เป็นไปได้หมดเลยนะมันแล้วแต่เกมเลยแหละแล้วแต่ ผู้พัฒนาเกมเนาะว่าจะให้เกมไปทิศทางไหนให้ตัวไหนเก่งอะไรประมาณนั้นอ่ะ โอเคตอนนี้ผมโดนแร่หนืดเยอะมากเลยนะ โอ้โหโดน stun รัวๆเลยใครตันเนี่ยทีมผมหรือทีมเขาเนี่ย โอ้โหดูดิ น่าจะทีมเขาเลยเนาะน่าจะโดนโคนี่นักพนันผมแหละ โคนี่นักพนันนี่เก่งมากเลยนะ คือเอาจริงตอนมันมาใหม่ๆผมนึกว่าบาวแสงจะเก่งกว่านะเอาไปเอามาโอ้โห โคนี่นักพนันดูดีกว่าบาวแสงเยอะเลย ก็ถือว่าผิดคาดเลยนะ คือตอนมาแรกๆอะผมอยากได้บาวแสงมากเลย ด้วยความที่ skill มันดูหวือหวาแล้วก็แบบ3วิอะไรเงี้ย แต่พอเอาจริงมันไม่ได้มีอะไรเลยนะบาวแสงอะ แต่โคนี่นักพนันผมรู้สึกเฉยๆกับมันมากเลยอะแต่เอาจริงแม่งโอ้โหเก่งเฉยเลยอะ ก็ ถือว่าใครมีโคนี่นักพนันก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะอู้เนี่ยผมโดนใครตันเนี่ยน่าจะโคนี่ฝั่งนู้นแหละ <laughs> โคนี่นักพนันคือมันเก่งมากเลยนะดูดิ คือมันตันแบบตันทั้งแผงเลยอะ มันพอๆกับเจมมืดเลยนะ ดูดิ คือมันสตันดีมากๆอ่ะ โหแต่ทีมผมน่าจะแพ้แหละ ด้วยความที่ผม ไม่มี combo แร่หนืดไงก็อาจจะเล่นยากนิดนึง แร่ผมก็เยอะด้วย ดูดิโอ้โหมันตันดีมากๆถ้าเกิดผมไม่มีโคนี่นักพนันตอนนี้ผมแพ้แล้วนะ ดูดิมันตันแบบตันทั้งแผงอ่ะโอ้โหอันนี้คือชัดเจนมากอ่ะ โอ้โหแต่เขาก็มีโคนี่นักพนันเนาะก็ทำให้ทีมผมเล่นยากไปอีกมีเจมมืดด้วยเนี่ยโอ้โห โคนี่นักพนันกับเจมมืดนี่ ควรมีติดทีมนะ แล้วก็เอาเจสสิก้า ไปเก็บกวาดอีกทีนึงโอ้โหคือ god อะ3ตัวเนี้ย แสงมืดที่น่าปั้นสุดผมว่า3ตัวนี้เลยเจมมืด เจสสิก้าแสงแล้วก็ โคนี้นักพนันมือโปรเนาะ3ตัวเนี้ยคืออยากปั้นตัวไหนปั้นเลยนะแต่ถ้าจะแนะนำ แบบ หวังพึ่งได้ก็น่าจะเป็นเจสสิก้าแหละเพราะมันมี damage ด้วยไง แต่เจมมืดกับ โคนี้นักพนันมือโปรมันป่วนดิป่วนแบบดีมากๆอ่ะ ไม่ใช่แค่ดีธรรมดาแต่มันดีมากๆเลยนะ ก็ ถือว่าผมดวงดีมากเลยนะที่มีโคนี้นักพนันมือโปรเนาะ โอเคเดี๋ยวมาหากันอีกสักทีมแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นทีมนี้กัน เนาะ คือ บอสจระเข้กับดุริยางค์มันเป็น2ตัวที่ combo ได้ดีมากเลยนะสำหรับธาตุปกติเนาะเอาไป combo กับแสงมืดพวกที่เป็นตัดแร่นะ อย่างแบบเจมมืดอะไรเงี้ยเอาไป combo กันนะ คือด้วยความที่บอสจระเข้มัน skill ลึก แถม cooldown น้อยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรมีความสามารถ hyper แถมแร่น้อยด้วยผมมองว่าบอสเคก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างครบเครื่องนะ แต่อาจจะข้อเสียตรงที่เดินช้านั่นแหละเดินช้าแล้วก็แบบ อะไรอะเดินช้าแล้วก็ค่า stack มันเก่าแล้วไง อาจจะแพ้ตรงนี้เนาะ แต่ตรงอื่นนี่คือดีมากเลยนะ แร่ก็น้อย ยืนก็ถือว่าโอเค แถม skill ลึกด้วย cooldown น้อยด้วยโอ้โหแม่นด้วยนะ คือบางทีเนี่ยรูปหัวจระเข้เนี่ยติดทั้งแถงเอ้ยติดทั้งแถวทีมผมเลยนะ ดูดิมันยิงเนี่ยเห็นไหม โอ้โหคือ skill มันค่อนข้างแม่นอะ แต่ว่ามันอาจจะไม่รุนแรงเนาะมันแค่ยิงเข้าแต่มันอาจจะไม่ได้ยิงตายนะ เราก็ต้องใส่เกียร์ damage แรงๆให้นิดนึงสำหรับบอสเคนะส่วนดุริยางค์นี่ไม่ต้องพูดถึงอะ ล้ม10ทีอะ ยังไม่ตายอะ คือด้วยความที่มันมีฮิวเลือดด้วยไง แต่ว่าข้อเสียก็อาจจะอยู่ตรงที่ แร่เยอะไปหน่อยแล้วก็การรับอาจจะห่างป้อมแล้วเนาะเพราะมันโดน nerf แล้วไงมันเก่าแล้วไง แต่ภาพรวมผมมองว่า2ตัวนี้ก็ยังเป็น2ตัวที่ดีมากๆอยู่นะ ถือว่าใช้ได้ยาวๆเลยแหละ ถ้าเกิดไม่มีตัวที่แบบ combo แร่หนืดที่ดีกว่านี้นะ โอเคเดี๋ยวผมขอปล่อย ทีม โห ผมสามารถเก็บกวาดทีมนู้นได้ หมดเลยนะแผงหลังเนี่ย มาเดี๋ยวผมกด auto เลยแล้วกันจะได้จบเร็วๆ โอ้โหตอนนี้คือ ทีมผมแดงเต็มเลยเนี่ย คือชิโนบุมันก็ยัง combo เพิ่มแร่ได้อยู่นะแต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่300แร่ใช่ไหม แร่300ผมมองว่ามันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ มันยังไม่เห็นผลชัดเหมือนพวก ชินจังกับฮิวามาริไงที่เพิ่มแร่1,000อ่ะโอ้โหคือ1,000นี่มันเยอะมากเลยนะ โอเคผมก็ขึ้นเพชรหนึ่งเอ้ยเพชรหนึ่งอะไรล่ะโกหนึ่ง ก็มีประมาณนี้แหละเนาะสำหรับEP นี้เนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ 3,000 บี้พี่ทำได้ ผมก็มาถึง EP ที่ 4 กันแล้วนะครับ ผมก็จะทำยาวๆเลยนะแล้วก็มา ดูกันว่าเราจะถึง EP ที่เท่าไหร่จะครบ 3,000 เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ